วันนี้เซลแหม่มแนะนำเลยค่ะ HYUNDAI Deluxe 2.5 นะคะ สวัสดีค่ะเซลแหม่ม11 12 ออโต้นะคะทำยังไงดีอยากได้รถครอบครัวราคาหลักแสน ไปใช้งานที่บ้านวันนี้เซลแหม่มแนะนำเลยค่ะ HYUNDAI Deluxe 2.5 นะคะ รุ่นนี้นะคะที่สำคัญสีสวยมาก สีทองนะคะ สีทองเหนียวซับนะคะ เรียกซับนะคะ คนจีนชอบมากมายเลยนะคะ สามารถที่มาดูได้นะคะ 11 12 ออโต้ของเรา 1 พี่แหม่มจะพามาดูภายนอกก่อนนะคะ ภายนอกกระจังหน้าไม่มีรอยแตกหักเลยนะคะ ทุกอย่างสภาพกริบนะคะ สีมาดูได้เลยไม่มีรอยตำหนิ รอยปูด รอยแตกร้าวใด ๆ ไฟยังใสนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ ใสมากเลยใสกิ๊กอยากกระตาตะกแตนเลยนะคะอ่ะมาดู และมาดูรอบคันด้านข้างนะคะ ปกติเลยค่ะ ไฟเลี้ยวจากโรงงานนะคะ แล้วมาดูที่สำคัญไม่ได้แต่งแม็กแต่งอะไร อันนี้แม็กแท้จากโรงงานเลยของเขายังสภาพดีนะคะสำหรับปี 09 เรามาดูด้านในกัน
ซูลเป็น
มาดูแผง
ตัวสารสังเคราะห์มันไม่ทำลายไตเข้าไปอีกเหรอหรือยังไงหรือถ้ากินแบบหมักดองเอ๊ะ
ด้านข้างประตูนะคะ ยังไม่มีรอยยังไม่มีริ้วรอย นะคะสามารถปรับกระจกขึ้นลงได้นะคะ อันนี้
มัน
พวงมาลัยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 140,000นะคะ140,000ปี 09 ไมล์ขนาดนี้หาได้ที่ไหนหาได้ที่ 11 12 ออโต้นะคะ มาดูนะคะ ทุกอย่างคอนโซลไม่มีริ้วรอยใด ๆ เลยนะคะ ลูกค้าแอร์หนาวมากเลยนะคะ บอกไว้ก่อนเลยแอร์หนาวมากแอร์หนาวเย็นฉ่ำไป ที่สำคัญนะคะ ป้ายฟ้า 11 ที่นั่งนะคะ เรามาดูโครงสร้างด้านในกัน ประตูนะคะ ประตูเป็นประตูสไลด์ธรรมดาทั่ว ๆ ไป มาดูเบาะนะคะ รอยริ้วรอยต่างๆ ไม่มีรอยแตกเลยนะคะ สภาพดีสุดๆ ดูผ้าหลังคานะคะ ดูผ้าหลังคาแป๊บนึงนะคะ ผ้าหลังคาภายในสะอาดนะคะ นั่งนะคะ legroom นี่ก็นั่งอย่างสบายนะคะ headroom นี่โอ้โหสบายมากๆเลย กว้างขนาดนี้และเป็นดีเซลด้วยนะคะ เครื่อง 2005 ประหยัดสุดๆไปเลยอ่ะรุ่นนี้นะคะ ตัวอักษรตัวป้าย Deluxe ก็ยังอยู่นะคะ Maestro นะคะ รุ่นของเขาปี 09 ทุกอย่างกริบหมดเลยนะคะอ่ะด้านหลังก็เปิดทั่วๆไปมาดูนะคะ 11 ที่นั่ง ตรงนี้สามารถเลื่อนเพื่อใส่ของอเนกประสงค์ได้นะคะ ไม่ว่าจะขนลูกหลานไปหรือว่าขนสัมภาระไปอันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดี ราคาป้ายแดงออกห้างนะคะล้านกว่านะคะ แต่คุณสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ในราคา 438,000 บาทเท่านั้น โทรมานะคะ โทรเลยนะคะ โทรหาพี่แหม่มได้นะคะ 11 12 ออโต้นะคะ จะซื้อเงินสดหรือว่าจะจัดไฟแนนซ์สามารถปรึกษาได้ 24 ชั่วโมงเลย